เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ หมอวรงค์แกสงสัยครับ บอกผ่าตัดปริศนา ผ่าตัดอะไร ไม่มีการชี้ชัดชี้แจงอย่าง ชัดแจ้งชัดเจนเลย ผ่าผ่าตัดแบบคลุมเครือ ไม่ได้บอกเลยว่าผ่าตัดอะไร นะครับ แล้วก็อาการผ่าตัดเนี่ย ถ้ามันหนักหนาสาหัสเนี่ย มันก็ ไม่ควรจะผ่าตัดเนี่ย คนเป็นหมอเขารู้ดีไง คือถ้าอาการหนักมาก จนถึงแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ย เขาก็จะไม่ผ่าตัดหรอก แต่ถ้าอาการเออมันแข็งแรงดีเออเขาถึงจะผ่าตัด ผ่าตัดเสร็จแล้ว มันก็ต้องหายดี หายดีเสร็จ มันก็ต้องไปคุก มันก็ต้องออกได้แล้ว อันนี้ผ่าตัดแล้วยังไม่หายดีอีกเหรอ ผ่าตัดอะไรก็ไม่มีทราบ ไม่รู้ไม่มีการชี้แจงทั้งนั้น พูดแค่ว่าผ่าตัดผ่าตัด นะครับ เออ นะ สังคมก็สงสัยแล้วผ่าตัดอะไรวะ ผ่าตัดเล็บขบหรือเปล่า หรือผ่าตัดใบหน้า นะ แปลงโฉมใหม่นะครับ <laughs> เออ นักข่าวก็ไม่จี้ไม่ถามเลยนะ นะ ผ่าตัดอะไรคะ งงค่ะ ซึ่งปัจจุบันนักข่าวก็ยังไม่มีการไปจี้ถามนะ สงสัยไม่กล้าถาม กลัว นะ กลัวนักโทษเทวดา นะ กลัวจะตกงาน นะครับ อย่างนักข่าวน้องแยมอย่างเงี้ย นู่นนู่นนั่งเครื่องบินไปกับเศรษฐาแล้ว เออ วิโรจน์ก็ไม่เห็นจะตาถลือกถลนมา อ๋อ ผ่าตัดอะไร อ๋อ ผ่า ผ่าตัดอะไรเหรอ ไม่มีการจี้ ไม่มีการถามอะไรทั้งนั้น นะครับ สื่อดังนะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อนักโทษกำไรข้อเท้า ก็ไม่มีการแบบว่าไป ไปตั้งคำถามว่าผ่าตัดอะไร สื่อก็พากันเงียบหมดเลยว่าผ่าตัดอะไร ไม่มี ไม่มีสื่อ สื่อไหนกล้าเจาะ กล้า กล้าไปแบบทำวิเคราะห์เลยอ่ะ เออ นะ งงมากเลย แอดมินก็งงมากเลย ผ่าตัดอะไร ผ่าตัดไส้ติ่งหรือเปล่า ไส้ติ่งผ่าตัดนอนคืนเดียวก็ออกได้แล้ว นี่นอนไปสองคืนแล้ว นะครับ ผ่าตัดอะไรอ่ะ ผ่าตัด นึกไม่ออกจะผ่าตัดอะไรดี <laughs> สงสัยเขากำลังนึกอยู่ เอ๊ะ ผ่าตัดอะไรดีวะ หาคำตอบก่อน เอ๊ะ นึกตึก ผ่าตัดอะไรดีนะ เออ นะ ผ่าตัด อืม นึกไม่ออกอะผ่าตัดอะไรอะนะ อวัยวะภายในก็ไม่น่าจะเป็นอะไรผ่าตัดลำไส้ผ่าตัด กระเพาะ ผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจเหรอหรือว่ายังไงเป็นผ่าตัดปอด นะ เออผ่าตัดสมองหรือเปล่า นะครับเป็นโรคอะไรต้องผ่าตัดสมอง นะหรือบางคนบอกว่าเป็นเป็นอะไรผ่าตัดไข่เห็นมันก่อนไปสิงคโปร์เลยไปผ่าตัดไข่ ยังไม่ผ่าไข่ยังเหลืออยู่เหลือเนี่ยนะ เออผ่าตัดกระเพาะหรืออะไรยังไง นะครับก็เห็นมันก่อนว่าผ่าตัดเสร็จก็นอนโรงพยาบาลแป๊บเดียวแล้วก็ออกไปดูไบแต่นี่โอ้โห หาเรื่องผ่าตัดหรือเปล่า ผ่าตัดทิพย์หรือเปล่า นะ เออ นี่ถ้าเกิดว่าไม่ผ่าตัดจริงนี่ติดคุกนะ อืม มันต้องมีเอกสารรับรองนะ กรมราชทัณฑ์ไม่รู้เรื่องเลยเหรอเขาผ่าตัดอะไรกัน นะครับไม่มีการชี้แจงอะไรทั้งนั้นนะ นะ เนี่ยฮะสังคมเรามัน อยู่กันแบบนี้ มันจะเป็นแผลเป็นขนาดใหญ่จะเป็นระเบิดเวลาขนาดใหญ่ที่สมัยหน้าเลือกตั้งสมัยหน้าเนี่ยจะไอ้นี่มากนะเพราะว่าอะไรครับโอ้โห พวกส้มนี่ขนาดพวกส้มยังไม่กล้าแตะคิดดูสินะ ก็เพราะว่าต้องปองดองไงต้องใช้ทักษิณมาปราบส้มไงก็เลยว่า อ่าอ่าไม่อยากจะไปอะไรมากมายอ่ะผ่าตัดก็ผ่าตัด นะ <laughs> โอ้ย